ก็ถ้าพูดแบบนั้นนะครับ อย่างน้อยก็ช่วยบอกชื่อได้ไหมครับชิโรกาเนะ อย่ามาเงียบใส่โซน่านะ พูด ฉันซูนิแคทโซน่าแล้ว เธอชื่ออะไรหรอ ที่นี่เขาไม่คุยกันเลย เสียงคุณครูต้องทำยังไงอ่ะ คุณครูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ น่าจะเป็นคุณครูผู้หญิงนะ ครูชื่อนานากิคาซุอากินะจ๊ะ เป็นอาจารย์ประจำชั้นของพวกเธอ ในปีนี้นะ ครูเป็นครูสอนวิชาเลขนะ แล้วก็ฟิสิกส์ <laughs> Math and Physics No! อ่ะผู้ชายเหรอ อ่ะเอาใหม่นะ ต้องปรับเสียงกันใหม่เลย
Nice.
แล้วก็ เรื่องอื่นๆด้วยนะ และ Is he asleep? คาซึอากิเซนเซโอ้ย เอาครูครับ ตื่นก่อนได้นี่มันโฮมรูมอ่ะ เขาหลับแล้วเขานอนหลับทั้งที่ลืมตาอย่างนั้นเหรอ นี่มันอะไรเนี่ย เออ คาซึอากิคาซึอากินานากิ ก็ถ้าพูดแบบนั้นนะครับ อย่างน้อยก็ช่วยบอกชื่อได้ไหมครับชิโรกาเนะ How don't you dare silence on me! <laughs> อย่ามาเงียบใส่โซน่านะ พูด โอ้โห <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย ชิโรกาเนะ เลเบลซากุยะ ทำไมนายต้องเป็นคนที่ผมสีฟ้าอ่อนแบบนี้ด้วยนะ It's kind of my type. <laughs> ใช่ ถ้าตาสีแดงนะ ถ้าตาสีแดงก็คือ ฉันซูนิแคทโซน่าแล้ว เธอชื่ออะไรหรอ ที่นี่เขาไม่คุยกันเลย นาย ฮัลโหล หลับปะเนี่ย นากาคิ ฟูจิชิโร่ ฟูจิชิโร่ นากาคิ ฉัน เป็นนักเรียนใหม่ โอ้โห คนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ฉันน่ะซิมนกหรือเนี่ย